อีขี้ดื้อมันนะ เอาแตงมึงดีใจอีหยังตัวใจเอาเอาเอานี่ว่ามัน นี่เอาเอา บ่นะบ่ได้ใส่กะปิเด้ หาเว้าหลาย
บ้าสร้างเอาเหนือไปยัง ฟังข้าวน้ำเหนือไปยัง
ไปเลยถวยสอน ดม อันนี้อันนี้อันนี้
เต๋า
อันนี้ อันนี้
ขา
อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้
อันนี้
อันนี้
แขน
อันนี้อันนี้อันนี้
มือ
เอออันนี้ อันนี้
นี่ปาก
อันนี้
จมูก
อันนี้
ตา
อันนี้
คิ้ว
อันนี้
ผม
อันนี้
คิ้ว
อันนี้
ผม
นี่อันนี้
ขี้หู หู
ขี้หู
นั่งลง
Happy
Birthday to you.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. เมื่อกี้กูถ่ายรูปใน
เป่าเป่า เข้มนั่นมันเป่า
โอ้สำนานเฮ้ยยังมันได้ถ่ายซ้ำเอาออกมานี่
ตัดเยี่ยมแน่เยี่ยมแน่ เยี่ยมแน่ลูก
มาที่ว่านั่งเลยค่ะรอบกันเป็นเวียนคนนั่งได้เลย สามารถไม่มีคนแล้วเลี้ยงเข้ามาได้เลยค่ะที่ว่านั่งเลยแต่รอบนี้ เชิญนั่งได้เลย แล้วแต่ละเบอร์ได้เลยค่ะรอบนี้ก็อยากเจอ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโค้งเยี่ยม
ไม่เรา ลูกแค่นี้จ้ะ ความคิด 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 ความคิด
เสียงอีนะ เอาออกถุงมันสองอัน เอาถือ ถือถือสักก่อน เออให้ถือเด้อหันบ่ให้กิน <laughs> ให้ถือเอา ให้ถือ <laughs>
อะไรจะไปเที่ยว ตามมาไปไหน ไม่บอกไม่
เอาดิ
หดยายมันเป็นหดเจ้าของ
เอาหมดย่าย เนี่ยมาเทย่ายนี่เท เทเร็วโจ
พี่ยาย
โจกพี่โจก
ไม่ใช่ยายไม่ใช่ยาย
โจกพี่
ไม่ใช่สายยายเลย
เออดี
บอกยาย แข็งแรงแข็งแรง
แข็งแรงแข็งแรงเร็วเบา
สูงนั้นเอาเว้าได้มึงก็ได้ให้ปากเว้าได้
ยังไง
พอแล้ว
<laughs>